ธาตุไฟสำหรับคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า จะมีพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาคอยช่วยเหลือนะครับจะได้รับโชคลาภจากญาติพี่น้องนะช่วงนี้ถ้าจะทำอะไรนะครับก็ทำกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้เลยนะครับก็ชวนเข้ามาทำก็จะยิ่งดีนะฮะช่วงนี้ถามเรื่องความเจ็บป่วยครับก็จะทุเลาเบาบางลงนะครับ ธาตุไฟสำหรับคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกนะครับการสูญเสียเงินทองนะครับจะมีคู่แข่งทางด้านธุรกิจช่วงนี้นะครับอย่าไว้ใจใครเลยนะอย่าเชื่อใจคนง่ายนะฮะให้ใช้เหตุผลพิจารณาอย่างมากก่อนจะตัดสินใจอะไรนะให้ระวังในเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงนะจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนสุขภาพก็ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะที่จะทำให้เสียทรัพย์ การเสริมสำหรับคนที่เกิดธาตุไฟนะครับ ในเรื่องของการแต่งกายให้ใช้สีเขียวนะหรือเครื่องประดับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะหรือทำจากวัสดุที่เป็นไม้ก็ยิ่งดีนะครับ ทิศนั่งทำงานหรือว่าทิศหัวนอนนะครับให้หันไปทางทิศตะวันออกนะหรือว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ